แขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งได้เปิดจุดบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่ค่ะ นายอำนวยพรศรีอิสรานุสรณ์ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่เจ็ดค่ะเป็นประธานเปิดจุดบริการทั่วไทยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าหมวดทางหลวงถนนมิตรภาพบ้านหินกองตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมทางหลวง กรมขนส่งทางบก และกรมทางหลวงชนบท เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถโดยสารประจำทางค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายสิโรจน์แดงภูมิ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่ง ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเปิดงานค่ะ โดยจุดบริการทั่วไทยที่จัดมาให้บริการในครั้งนี้นะคะ มีบริการเกี่ยวกับจุดพักรถ มีห้องน้ำค่ะ รวมทั้งบริการสอบถามเส้นทางการช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีเกิดอุบัติเหตุ รถชำรุด ลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะโดยประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณถนนมิตรภาพนะคะ สามารถใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ด้านนายอำนวยพรศรีอิสรานุสรณ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ เจ็ด ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เสียสละเวลาในช่วงวันหยุดมาปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงขอความร่วมมือประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ให้ระมัดระวังเพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน เราไปฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ เจ็ด กันครับ
กรมทางหลวง มีจุดตั้งเต็นท์บริการทั่วไทยนะครับมาใช้บริการที่จุดบริการของกรมทางหลวงได้นะครับจะมีห้องน้ำมีกาแฟมีมีน้ำดื่มนะครับมีจุดพักผ่อนให้ให้ผู้ขับขี่เนี่ย ได้ได้รับความผ่อนคลายนะครับแล้วก็ขอให้ผู้ใช้ทางที่เดินทางในช่วงปีใหม่นะครับก็เดินทางด้วยความปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ